นี่ไง สิ่งที่เราต้องการมาแล้วนะคุณผู้ชม เออ ไหนๆก็แล้วมันยิงเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราลองบินขึ้นไปไหมเออ บินขึ้นไปไหมเฮ้ยจับก็เก็บก่อน ลองบินขึ้นไปไหมอ่า มาดูกันซิว่าเราจะสามารถบินขึ้นไปถึงแบบ เราจะทำ achievement สำเร็จไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า เอ่อ มันจะต้องการทั้งหมด เอ่อ สูงทั้งหมด ห้าสิบ บล็อกนะฮะ พยายามเลี้ยงลูกไว้นะ พยายามเลี้ยงลูกไว้ เลี้ยงลูกไว้ เลี้ยงลูกไว้ เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก เออ เลี้ยงลูก เออ เลี้ยงลูก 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 เออ เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก เออ นั่นแหละ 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 พยายามเลี้ยงลูกเขาไว้นะฮะ เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก อ่า ถ้าถ้าเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาก็ ก็ ก็ teleport ลงเลย โอ้โห อย่างนี้น่าจะถึงนะ ถ้า ถ้าจะเยอะขนาดนี้น่าจะถึงอยู่นะ ห้าสิบ ห้าสิบ บล็อกเนี่ย สูงขึ้นมา ห้าสิบ บล็อกนี้น่าจะถึงอยู่นะ เยอะขนาดนี้ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตลกละ ไม่ตลก ไม่ตลก อ่ะ อ่ะ สักดอกหนึ่ง สักดอกหนึ่ง เร็วๆ เออ สักดอกหนึ่งนั่นแหละ อ่ะ กินอาหารไปด้วยนะครับคุณผู้ชม กินอาหารไปด้วย อ่า ในขณะที่เรากำลังเลี้ยงลูกฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันมาจากไหนเนี่ย อ๋อ โอเค อ่ะ ขึ้นไปอีก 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 เออ นั่นแหละนะฮะ teleport กลับเลย ไม่อยู่แล้ว teleport ช่วยด้วย ช่วยด้วย กำลังลอยอยู่นะ นี่ก็คือเป็น challenge หนึ่งนะฮะ ที่บอกเอาไว้ว่าให้เราบินทั้งหมด ห้าสิบ บล็อกนะฮะ จากระดับพื้นดินนั่นเอง เออ นะ ห้าสิบ บล็อก ห้าสิบ บล็อก ก็ ก็ทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค กลับมาที่ห้องนี้อีกแล้ว เอ้ย เรามาหยุดอะไรตอนนี้เนี่ย